บุ้งใบหยกสุดทน เจอนักเรียนโรงเรียนดังโยนน้ำแข็งใส่แม่บ้าน แถมโยนเสร็จยืนยิ้มดูผลงาน ล่าสุดผอ.ติดต่อมาแล้วทำเอาทายาทตึกใบหยกอย่างบุ้งใบหยกถึงกับเดือดหนักเลยทีเดียว หลังเจอวีรกรรมของเด็กนักเรียนโรงเรียนดังย่านนวมินทร์โยนของใส่แม่บ้านและในตัวบ้าน โดยเจ้าตัวได้โพสต์ลงบนอินสตาแกรมส่วนตัว ระบุว่าเอาอีกแล้วเด็กชื่อโรงเรียน โยนน้ำแข็งจากตึกมาใส่แม่บ้านที่บ้าน โรงเรียนนี้เป็นอะไรนักหนา ครั้งที่แล้วโยนสีโยนขวด โยนของมาใส่บ้าน คุณครูต้องเอาใจใส่สอนหน่อยนะคะ ไม่น่ารักเลย พร้อมแคปชั่น โยนเสร็จยืนยิ้มดูผลงานด้วยสุดๆไปเลย หลังจากที่ได้โพสต์ข้อความดังกล่าวออกไป ต่างมีชาวเน็ตเข้ามาแสดงความคิดเห็นกันเป็นจำนวนมาก ต่อมาล่าสุดบุ้งได้แก้ไขแคปชั่นเพิ่มเติม หลังมีความคืบหน้าจากผอ.ของโรงเรียนดังกล่าว ที่มีการเรียกเด็กที่ทำมาตักเตือนแล้ว โดยระบุว่าขอบพระคุณผอ.ที่ตามตัวน้องที่เป็นคนกระทำมาสอน และตักเตือนค่ะ โยนเสร็จยืนยิ้มดูผลงานด้วยสุดๆไปเลย